สวัสดีครับ สายป่วน Family สวัสดีครับภูมิสวัสดีครับก่อนเร็วภูมิครับ สวัสดีครับ <laughs> ภูมิพามาเที่ยวสวนสนุก KID LAND ที่บิ๊กซีอุดรธานีครับ โอ้ เด็กเยอะแยะเลยสวนสนุก KID LAND น้องภูมิกำลังจะลงสไลเดอร์แล้วครับ อ้าว ไอลงมาท่านั้นล่ะ <laughs> โอ้เด็กๆสนุกกันมากเลย โอ้ <laughs> น้องภูมิลงสไลเดอร์มาอีกแล้ว ชอบมากครับมาเที่ยวสวนสนุก เด็กเยอะแยะเลย น้องภูมิลงมาอีกแล้ว <laughs> ชอบมากเลยครับเล่นสไลเดอร์ น้องภูมิสนุกไหมครับสนุกไหม สนุกครับ ลงอันนี้ด้วยเลยลงอันสีส้มด้วย เอาเลย ลงมาเลย สนุกมากเลยครับ บ๊ายบาย <laughs> เฮ้ยิงได้ไหมครับ เป็นปืนบอลอัดลม ตู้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  เอาลูกบอลใส่เลย ลูกบอลใส่นะครับ กดยิงสิยิงได้ไหม <laughs> ผมสนุกมากเลยครับ มาเที่ยวสวนสนุก KID LAND ที่บิ๊กซีครับผม นี่ เด็กเยอะมากเลยวันนี้ ครับ น้องภูมิอันนี้มันทำอะไรเนาะ อันนี้มันไปตามเส้นทางเหรอครับ เกมอะไรเนาะมีลูกแอปเปิล อ๋อไปตามเส้นทางครับ มีของให้เล่นเยอะแยะครับ KID LAND BIG C อุดรธานีครับ เด็กเยอะแยะเลย ภูมิเล่นอะไรอีกเนาะน้องภูมิอ่ะ ลูกบอล เล่นอะไรอีกครับ
มานี่มานี่ป้าเอ้ย
<laughs>
มานี่
ครับ
มานี่
ครับ เด็กๆเล่นสนุกมากเลย ลูกบอล ลมเป่าลูกบอลขึ้นข้างบนครับ เครื่องเป่าลมลูกบอล เก็บใส่ลูกเก็บใส่ เก็บใส่เลยครับ เก็บใส่ลูกเก็บใส่ครับ เด็กๆสนุกมากเลย เด็กๆเยอะแยะเลยครับ อยู่ที่ KID LAND BIG C อุดรธานีครับผม ภูมิสนุกมากเลย เก็บใส่เลยครับ เก็บใส่ตะกร้าเลยเหรอ <laughs> สนุกไหมสนุกไหมครับน้องภูมิสนุกไหมครับ อ้าว <laughs> ภูมิครับฝากกดไลค์กดแชร์ก่อน กดไลค์กดแชร์กดติดตามสายป่วน Family ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ